ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณผู้ชมครับพาไปดูนะครับกิจกรรมสนุกสนุกผ่อนคลายนะครับของบรรดาเหล่าผู้บัญชาการกำลังของผู้บัญชานะครับของกำลังพลกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้านะครับและก็หน่วยงานราชการในพื้นที่จังหวัดยะลาครับ ที่สนามฟุตบอล ฟุตซอลครับนาควานิชนะครับอยู่ที่ค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเนี่ยเขาได้มีการปิดพิธีการแข่งขันฟุตบอลภายในสิรินธรคัพปี 2567 เนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็เป็นภาพบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะครับโดยทีมผู้หญิงเนี่ยก็เป็นทีมจากกองกำลังพลนะครับของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าทีมผู้ชายก็จะมีผู้บังคับบัญชากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าก็คือแบ่งผู้หญิงผู้ชาย และก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาร่วมทำการแข่งขันกันด้วยนะครับโดยทีมฝ่ายชายนะครับก็ลงแข่งขันเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะครับส่วนผู้หญิงเนี่ยมีมากกว่า10คนครับคุณวรวรรณครับตลอดเกมการแข่งขัน20นาทีเนี่ยต้องบอกว่าทีมฝ่ายชายนะครับก็พยายามที่จะเลี้ยงลูกบอลนะครับพาไปยิงประตูของฝ่ายหญิงแต่เมื่อฝ่ายชายเลี้ยงไปเลี้ยงมานะครับไปทางไหนก็เจอแต่กับผู้หญิงนะครับในการแย่งฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานจนหมดเรี่ยวหมดแรงกันไปเลยนะครับวินาทีสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าทีมฝ่ายหญิงเนี่ยได้เฮนะครับเพราะว่าได้ยิงประตูเนี่ยให้ฝ่ายชายเนี่ยเป็นผลสำเร็จนะครับท่ามกลางเสียงปรบมือของกองเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งงานนี้เนี่ยจัดขึ้นนะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้กำลังพลนะครับได้ออกกำลังกายนะครับรวมไปถึงสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหน่วยงานและก็นักกีฬาผู้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็เป็นการเสริมความรักความสามัคคีด้วยก็เป็นสีสันนักแข่งขันฟุตบอลเนี่ยผู้หญิงผู้ชายแข่งที่ไหนมีสีสันที่นั่นครับ
ค่ะ ค่ะ ของฝ่ายชายค่ะ ค่ะ